ครับผมปอยออกป่านะอ่าตามรอยปอยออกป่าวิถีชาวไตครับผมพามาชมนะ พาม่วนกันสันเล่านะผม ก็เรียกว่าม่วนกันกันแบบช่วงออกพรรษาของเขานะผม เดี๋ยวครับมีการจุดบั้งไฟด้วยนะเริ่มจุดแล้วบั้งไฟ ผมดูเขาปล่อยโคมลอยนะ อ่าโคมลอยปล่อยออกมาเดี๋ยวอ่าตรงนี้เป็นลูกเล็กอยู่เดี๋ยวเขาจะปล่อยลูกใหญ่กว่านี้นะผม ก็ แล้วก็ตรงนี้นะอ่าจุดต้นเคี้ย แล้วเขาจะมีการจุดบั้งไฟตรงนี้นะผมตอนนี้ อ่ารอนะ ก็ งานปล่อยออกบาทนะแต่ละวัดของกลุ่มชาวไตนี่เขาจะมีงานเล็กๆน้อยๆนะผมอ่าบางวัดเขาจัดใจนะผม อ่าตรงนี้เป็นต้นเกี้ยนะฮะ ที่ผมถ่ายทำมาตลอดวิถีประเพณีการออกว่าของ ชาวไตเขาก็มีจุดพลุจุดตะไลจุด จุดบั้งไฟนะปล่อยโคมลอยอะไรต่างๆวิถีประเพณีท้องถิ่นพื้นบ้านเขาเดี๋ยวดูต่อนะฮะ ผมดู ตามรอยปล่อยออกป่านะผม ม่วนงานสันเล่าไปเป้าชาวไตนะผม ครับผมวิถีวัฒนธรรมของเขานะผม การรำนกรำโตมันออกภาษาของเขานะผม ครับผมการให้รางวัลนะฟอนนกฟอนโตวิถีชาวไตครับผม งานปอย ออกว่าของชุมชนชาวไตบ้านผาคำนะผม ครับผมดูลีลาเขาเอ่อดูลีลาเขาฮะ ปอยออกป่าเมืองไทยนะผม ก็กลุ่มชาวไตเขานะผม